เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะ เรื่องเด่นวันนี้นะคะก็คือนักท่องเที่ยวและประชาชนค่ะที่กังวลกับเหตุภัยพิบัติจนแฮชแท็กสึนามิติดเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในทะเลนอกชายฝั่งหมู่เกาะนิโคบาร์ประเทศอินเดียต่อเนื่องในช่วง 2 วันที่ผ่านมาโดยเพจศูนย์เฝ้าระวังและติดตามเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตพยายามแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันที่ 5 กรกฎาคมค่ะเพจ Facebook ศูนย์เฝ้าระวังและติดตามเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตวงเล็บภาคประชาชนได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นว่า แฮชแท็กแผ่นดินไหวไม่ใช่สึนามิ ทุกๆครั้งที่มีข่าวแผ่นดินไหวในทะเลก็จะมีคำว่าแฮชแท็กสึนามิเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งนี้ที่มีการบันทึกความสั่นสะเทือนตั้งแต่ระดับ 4.0 ขึ้นไปรวมได้ถึง 28 ครั้ง แน่นอนว่าสึนามิทุกครั้งเกิดในทะเลแต่ไม่ใช่จะเกิดทุกครั้งหลังแผ่นดินไหวซึ่งแผ่นดินไหวที่จะทำให้เกิดสึนามิได้นั้นจะต้องประกอบด้วย 3 ประการก็คือ 1. ความรุนแรงระดับ 6.5 ขึ้นไป 2. เกิดจากการงัดหรือมุดของแผ่นเปลือกโลก 3. ความลึกสู่ผิวน้ำส่วนการเกิดแผ่นดินไหวบริเวณนอกชายฝั่งนิโคบาร์ช่วง 2 วันมานี้เป็นการเกิดในช่วงความรุนแรงที่ 4.0 ถึง 5.6 ในโซนแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่แบบแนวระนาบและความลึกที่ 10 ถึง 250 กิโลเมตร ดังนั้นสรุปได้ว่าแผ่นดินไหวชุดนี้ไม่อาจก่อให้เกิดสึนามิได้แม้จะมีการเชื่อมโยงถึงแรงลมและระดับน้ำที่ท่วมล้นหาดทรายแก้วก็ตามซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่บังเอิญมาพร้อมกันถ้าเป็นน้ำที่มาจากสึนามิจริงก่อนน้ำล้นจะต้องลดก่อน แฮชแท็กสึนามิเกือบทุกครั้งเกิดจากแผ่นดินไหว แต่แผ่นดินไหวทุกครั้งไม่เกิดสึนามิ ความรุนแรงระดับ 6.5 ถึง 7.5 สามารถก่อให้เกิดสึนามิได้แต่ไม่รุนแรงขนาดสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนคงทำให้เกิดดินสไลด์หรือเรือดำน้ำวูบแต่ระดับ 7.6 ถึง 7.9 จะทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนได้อย่างมากโดยเฉพาะบริเวณใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวไกลออกไปก็อาจจะเห็นได้เพียงน้ำทะเลผิดปกติแต่ถ้าระดับ 7.9 ขึ้นไปโดยเฉพาะระดับ 9.0 จะทำให้เกิดความวินาศไปในบริเวณกว้างและอาจแถมด้วย after shock ระดับ 7.5 ขึ้นไปตามมาอีกหลายครั้งนอกจากนี้ทางเพจยังได้แจ้งประชาสัมพันธ์ด้วยว่า นอกจากระบบเตือนภัยสึนามิที่ภาครัฐเตรียมเอาไว้ให้ หน้าที่สำคัญสำหรับพวกเราทั่วไปก็คือ การซักซ้อมอพยพหนีภัยเอาไว้ให้คล่องๆ เพราะว่าทุกวินาทีในการอพยพจึงควรถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามรายงานข่าวแจ้งว่าชาวบ้านต่างเฝ้าระวังคลื่นลมในทะเล พร้อมรับฟังข้อมูลข่าวสารทางภาครัฐอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหอสัญญาณเตือนภัยของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ พบว่าที่ผ่านมามีเสียงดังปกติครบทุกหอเตือนภัยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวว่า ตนได้กำชับให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และถ้าเกิดเหตุทุกหน่วยงานต้องเข้าพื้นที่ทันที พร้อมให้เตรียมเครื่องมือสำรวจอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อย ขณะนี้ยังไม่น่ากังวลมาก แต่มีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว เพราะไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา ซึ่งชาวภูเก็ตก็เคยมีประสบการณ์คลื่นยักษ์สึนามิมาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราก็ไม่ประมาท มีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ และการเตรียมการสำคัญก็คือการดูแลพี่น้องประชาชน ด้านรองศาสตราจารย์ดร.เสรีระบุค่ะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นถี่ในครั้งนี้ เป็นสถานการณ์ไม่ปกติ จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของแผ่นดินไหวครั้งนี้ อาจจะเป็นแค่การปลดปล่อยพลังงาน หรืออาจเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ตามมาก็ได้ เป็นสิ่งที่ควรตระหนักแต่ไม่ควรตระหนก พร้อมย้ำว่าความตระหนักเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด และเมื่อรู้สึกว่าแผ่นดินไหวริมชายฝั่งทะเลขอให้รีบขึ้นที่สูงในทันที เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ